เอาละครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Free Fire เกมมาริโอนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนปรับคอมกากให้เล่นลื่นนะ เออ ใน BlueStacks กันนะครับ แบบคอมผมนี่แบบงบไม่แพงแบบแรมหก การ์ดจอ จี ที เจ็ดสามศูนย์ ซี พี ยู ไอ สาม Gen สี่ แรมหกจิกออกบอกไปแล้วลืมทุกที แล้วก็แบบลื่นนะครับ แบบถ้าไม่อัดคลิปนี่วิ่ง เก้าสิบ เฟรมอะเออ นิ่งๆอะแปดสิบ เก้าสิบอะอัดคลิปก็เหลือ หกสิบ นะครับ เดี๋ยวคนไม่ใช่เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปที่ผม stream นะครับ เอ้ย มัน เออ นี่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 อ่า มาละ มัน มันอัดยังวะอัดละอ่า ไปดูคลิปที่ผม stream นะ ว่ามันนิ่ง เอ้ย ว่า frame rate มันได้ยังไหมเมื่อกี้ใครเชิญมา ช่างมัน อันนี้ก็จะ lag นิดนึงนะ มันไม่ได้เป็นที่อะไรนะ มันเป็นที่อัดคลิปด้วย โอ บี เอส นะครับ เฮ้ย คีย์บอร์ดใหม่ คีย์บอร์ดใหม่ ไม่มีตังค์ยังมัน เนี่ย เดี๋ยวพาไปดูไอ้นี่นะ คลิปที่ผม stream ไปล่าสุดนะครับ ผมอยากให้ดู frame rate นะ ว่า ว่าพอเล่นอะพอ stream มันไม่ค่อยกินสเปคนะ ถ้าภาพกากอะแต่ถ้าปรับสูงๆมันก็จะกินสเปคนะ นี่นับดูสังเกต frame rate ผมดีๆนะแปดสิบสอง เจ็ดสิบ ภาพก็ปาดได้รันทดรันทด ดูดีๆครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบหก แปดสิบเจ็ด นี่นะมันก็จะแบบลื่นมากเลยนะครับ แล้วเป็นเคล็ดลับนะ เออลองเปิดสเปคคอมให้ดูก่อนนะว่าลืมลืมลืม เดี๋ยวคน ไม่เชื่อ
Chegou a hora,
ตอนนี้อัด
solta o
Full เอช ดี มันก็จะกระตุกนิดหนึ่งนะครับ มันไม่ต้องแบกใจนะครับ ถ้าเล่นปกติแบบไม่ทำคลิปไม่ stream อะลื่นอยู่แล้วครับ ถ้าปรับเนี่ย แต่ผมอัดคลิปด้วยไง แล้วอัดแบบพันแปดสิบด้วยไง อืม ถ้าอัดกากกลัวพาคนดูจะเห็นภาพไม่ชัด เดี๋ยวผมให้ดูสเปคคอมผม ใจเย็นน้องชาย เนี่ยสเปคนะ ไอ สาม Gen สี่นะ แรมหกจิกการ์ดจอมันดูตรงไหนไม่รู้แต่เจ็ดสามศูนย์นะครับ ASUS จี ที เจ็ดสามศูนย์ NVIDIA GeForce อะไรไม่รู้นะ ดูนะครับตรงนี้นะ แปลว่า NVIDIA นะครับ ถ้าคลิกแล้วขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ต้องลง driver ด้วยนะ ขั้นแรกนะครับ คลิกเข้าตรงนี้ครับ NVIDIA Control Panel นะครับ ใจเย็นนะครับ อัดคลิปมันก็จะช้านี้แหละ ไม่ต้องรีบนะครับ อ่า พอมาหน้าแรกนะครับ ขึ้นอันแรกนะครับ นี่นะครับ อะไรเนี่ย ไอไม่รู้ I made setting with preview นะครับ กดมาอันที่สามนะครับ แล้วก็เลือกอันนี้เป็น performance นะครับ แล้วก็กด apply แบบไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรนะ อันนี้ผมดูมาจาก TikTok นะ อันที่สองนะครับ มันมันแนง สาม ดี อะไรไม่รู้ setting นะครับ กดไป ปั๊บ เลือกมาอันที่ว่า V-Sync นะครับ ไม่ใช่ V-Sync ดิ ตัว V อะ V นำหน้า กด กดปรับเป็น off นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นอันนี้อยู่นะครับ ปรับเป็น off นะครับ แล้วก็กดมาที่สองนะครับ โปรแกรม setting นะครับ รอหมุนแป๊บ ไม่แป๊บละ จากสภาพ โห ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ โอ้โห กดเข้าเกมผิดจะลื่นเนี่ย มาแล้วนะ เนี่ย ให้ให้ add เป็น BlueStacks นะครับ ตอนแรกใครยังไม่ขึ้น BlueStacks ให้กดไปคำว่า add นะครับ ตรงนี้นะครับ add นะครับ A D D S นะครับ แล้วก็เลือกเป็น BlueStacks สี่นะครับ กด add ครับสำหรับใครไม่ขึ้นนะครับ ผมรู้นะครับ เพราะว่าเครื่องเก่า อันเก่าผมก็เป็นนะครับ ให้ไปไอ้นี่นะครับ ลง driver ใหม่นะครับ เพราะว่าเครื่องเก่าผม add แล้วมันไม่ขึ้นนะครับ พอ add แล้วมันขึ้นสีแดงตรงกลางว่า failed อะไรแปลว่าล้มเหลวนะครับ ปฏิบัติการล้มเหลวเลยแหละ ให้กด apply กดเป็น off นะครับ BlueStacks ก็ off อันแรกก็ off นะครับ ตรง V C S Y N C นะครับ แค่นี้หมดประโยชน์มันแล้วครับ กดออกไปเลย
Chegou a hora, solta o som.
มาในเกมกันต่อนะครับ ปรับการตั้งค่านะครับ แล้วปรับเป็นเมาส์อันนี้นะครับ แล้วแต่ดิ ไอ้ตั้งค่าเกมนะครับ ปรับเป็นแล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนกระสุนนี้เป็น อาร์ จี ซุดนะครับ ส่วนโปรแกรมนะครับ ปรับเป็นประสิทธิภาพนะครับ OpenGL แล้วก็ติ๊กถูกแนะนำใช้กราฟิกแยก NVIDIA เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นฮาร์ดแวร์นะครับ อัน เอ เอส ที ซี นะครับ Beta Hardware นะครับ ซี พี ยู นี่ปรับเป็นต่ำนะครับ คอมใครกลางนะ คอมใครแรงก็ปรับสูงนะ ที่ผมเห็นเขาสอนกันเขาจะปรับสุดกันเลยนะ ผมจะปรับต่ำนะ เพราะผมผมกากนะ อันนี้ก็แนะนำปรับเป็นพันแปดนะครับ ถ้าแรมใครแปดก็ปรับเป็นสักสองไป เลยอยากปรับสุดแล้วแต่ใจครับผมต้องเหลือไว้ทำอย่างอื่นด้วยไง เพราะแบบ โอ บี เอส อะไรเงี้ย ปรับสุดเดี๋ยวไม่มีแรมให้มันทำอย่างอื่น เอ พี เอส ปรับเป็นสองร้อยนะครับ I S W V V อะไรนี่รับช่างมัน เพื่อปรับปัญหากราฟิก อันนี้ไม่รู้นะ ไม่ต้องปรับนะ ปรับเดี๋ยวยุ่ง กากบาทแบบที่ สำคัญเราต้อง root ก่อนนะครับ
Chegou a hora.
อันนี้ครับ SuperSU นะครับ root นะครับ ผมก็จะทำเป็นนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ ไป ไปดูก่อน ไปดูช่องอื่นนะครับ เขียนว่าสอนรู้ BlueStacks เยอะแยะนะ เออ ที่สำคัญนะครับ ต้องโหลดเวอร์ชันนี้นะครับ BlueStacks เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ ผม ผม ผมคิดว่าดีนะ มันปรับทีมได้ด้วย ปรับอะไรได้หลายอย่างเลยนะ แถมเข้าห้องกันมือถือด้วย สมมติเขาแบนมือถือเนี่ยเข้าได้เลยเว้ย เฮ้ย ไม่ได้แล้ว เอ้า ไม่ได้ละ สงสัยอัปเดตดี
Chegou a hora,
โอเค มันก็มีข้อดีหลายอย่างนะ
solta o som.
มันลื่นด้วย ผมชอบดิ
Chegou a hora, solta o som.
ก็ ตามนี้นะ ต้องรูท BlueStacks กับโหลด BlueStacks เวอร์ชันใหม่นะ อืม เก่าก็ได้ปะ เออ ผมแนะนำว่าใหม่อ่ะ มันจะได้พัฒนาการใหม่ๆนะ ผู้พัฒนาจะได้พัฒนาไปเรื่อยๆนะ
Chegou a hora, solta o som.
เออ ก็ประมาณนี้นะ เออ แล้วผมจะสอนทำให้ เอฟ พี เอส มันเฟ้อนะ ปกติมันจะล็อกที่ เก้าสิบไหม กดมาที่ความชอบนะ ให้ปรับเป็นไอ้นี่นะ เอิม แสดงเอฟเฟกต์เมื่อเตะ เอ้ย เมื่อแตะ กดไปหนึ่งจังหวะ ปั๊บ กดบันทึก พอ สัมผัสทีมันจะมีจุดๆ
Chegou a hora,
กลมๆนะเอฟ
solta o som.
พี เอส มันจะขึ้นเป็นร้อยเลยนะ ถ้าเล่นในเกมนะ แต่ผมเอาออกนะ ไอ้ที่ลื่นอะ มันไม่ได้ลื่นขึ้นเลยนะคนดู ไอ้ที่ เอฟ พี เอส มันเยอะๆอะ มันคือ เอฟ พี เอส ตุ่มเว้ย มันไม่ใช่ เอฟ พี เอส เล่น ไอ้เล่นมันก็อยู่ที่ เก้าสิบ แหละ ไอ้ที่มัน ร้อยสี่สิบสี่ อ่ะ มันคือตุ่มที่ขึ้นมาบน จอคนดู
Chegou a hora, solta o som.
เลยมันทำ เอฟ พี เอส เยอะ เอฟ พี เอส
Chegou a hora.
สาระ อันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
Chegou a hora,
คลิปนี้ผม ไปแล้วจ้ะ
solta o som.
บ๊ายบาย ผมเพิ่งได้คอม มาเลยไม่ค่อยได้ลงคลิปนะ
Chegou a hora, solta o som.
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมไปละ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ